Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดตู้ เอา จี Screwdriver กันนะครับ First Guitar Toy Review Light Watch Kamen Rider Knight Survive นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการรีเซ็ตกันก่อนนะครับ ครับก็สีสันสวยงามตามท้องเรื่องของ Kamen Rider Knight นะครับ ก็เป็นสีประจำตัวเขานะครับ ก็เดี๋ยวจะมีทำการทดสอบใน สาม ฟังก์ชันเสียงนะครับ Night Survivor นะครับ ถูกต้อง ก็แค่นี้นะ ก็เท่ดีนะครับ มีเสียงค้างคาวของไนท์ให้ด้วย ก็เสียงต้นฉบับนั่นแหละครับ เสียงค้างคาวต้นฉบับเลย ไม่ได้มีการ แต่งใหม่หรืออะไรนะครับ เปิดเครื่อง ตัวนี้เราก็ต้องรีเซ็ตแล้วก็กดปุ่มนี้ค้างก่อนนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเอ่อ finish time นะครับ ว่าไหนจะพูดว่าอะไร น่าพูดว่า final นะครับ น่าจะเป็น final when นะครับ ที่ได้ยินเมื่อกี้นะ ก็เสียงมันจะเบาๆ อู้ๆนะครับ เสียง ดี เอ็กซ์ ก็ไม่ใช่ว่าจะชัดที่สุดแต่ก็ดังนะครับ แล้วก็เสียงแบบก็มาตรฐานนั่นแหละ แต่พวกนี้ก็จะ Candy เอส จี ก็จะเป็นแบบ กวงๆนิดนึงนะครับ ในระบบเสียง กดค้างเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเรารีเซ็ตแล้ว ทีนี้เออไม่ใช่ผมจะพาไปดูระบบที่ว่าถ้าเราไม่กดค้างอ่ะที่เป็นเงื่อนไขของ Candy เอช จี อ่ะ มันต้องหมุนสองรอบ ยังไม่กดเลยนะ นะครับ นะครับนี่คือผลจากการที่เรา ให้มันจิ้มเข้าไปแล้วมันก็ไปพูดว่า จิคูไดเวอร์ ทั้งที่เราต้องกด เป็นเงื่อนไข Final มันจะพูดว่า Final เว้นนั่นแหละครับแต่ว่าการใช้ Final มันก็ ดันไปซ้ำกับ Decade นะครับมันน่าจะเปลี่ยนคำพูดหน่อยนะครับ ทีนี้เล่นตลกนะครับก็คือ เรามาลอง ทดสอบเปลี่ยนไอ้เจ้านี่ให้เป็น เอ่อ นี่นะครับ มันก็จะเป็น Armor Time ให้เราแล้ว ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องใส่อันนี้ก่อนทีนี้ผมจะเอาอากิโตะ เป็น Rider Time คือ จะบอกว่า เอช จี Candy ไม่สามารถใช้เป็น Rider Time ได้ ทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้ร่วมกับอาวุธต่างๆเพื่อเรียกเสียงของ Watch ก่อนที่จะใช้ท่าโจมตีของอาวุธต่างๆได้นะครับคือเขาตัดออกเลยให้เล่นแค่นี้ ก็ปกติผมจะใส่โคกะไว้ข้างนี้อากิโตะไว้ข้างนี้นะครับเพราะว่าแต่ไม่ได้ใส่ จี โอ เลยทั้งที่มันเป็นเจ้าของเข็มขัดแต่ว่าใส่มันสวยดีนะครับ ก็โคกะข้างหนึ่งอากิโตะข้างหนึ่งในตู้โชว์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับปัจจุบันก็มีรถซูเปอร์เบสออกมาแล้วผมก็ ไม่รู้จะปลดระวางตัวนี้ดีไหมเพราะมันเป็นรุ่นเก่าแหละแต่ถ้า Super Best น่าจะ ปรับปรุงหรืออะไรใหม่ขึ้นแต่ข้อเสียของไอ้พวกเข็มขัดที่เป็นร่องพวกเนี้ย เท่าที่สังเกตมานะตั้งแต่กรีดแล้วที่มี เหมือนกับว่าตอนที่เอามาแรกๆอ่ะมันมันไม่รู้หรอกว่าอาการเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเสียบค้างไว้นานๆอ่ะยิ่งเป็นสวิตช์ที่เป็นสวิตช์ร่องพวกนี้มากๆอ่ะเพื่อใช้ในการอ่านบาร์โค้ดอ่ะถ้าเสียบไว้นานๆเหมือนกับมันจมอ่ะครับเหมือนกับพอเราเอามาเล่นระยะเวลาผ่านไปไม่ถึงปีอ่ะเหมือนกับ มันเริ่มรวนๆนะเวลาเสียบก็ต้องช้าลงหรือไม่ก็ค้างไปเลยก็มี จนทำให้เราคิดว่าของพังแต่ความจริงผมคิดว่าน่าจะเป็นความอ่อนแอของไอ้ระบบ สแกนผ่าน สายร่องพวกนี้นะครับ เพราะว่าร่องแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย จี โอ เนี่ยจะพังยากกว่าเพื่อนเพราะว่า ร่องมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับแต่พวกกีดพวก ดีเคดไลท์วอตอย่างเงี้ยมันซับซ้อนนะครับมันก็เลยทำให้ตรงนี้เสื่อมง่ายนะครับเพราะมันมันมันอ่านทั้งหมดเลยแต่ไอ้ตัวนี้มันอ่านแค่ว่าจะเป็นเกตหรือเป็น จี โอ หรือเป็นไรท์วอตธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเกมก็จะเป็นเสียงต๊อกแตกต๊อกแตกต๊อกแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วน จี โอ ก็จะเป็นเสียงตึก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 อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการรีวิว ไรท์วอต อากิโตะและ จี โอ นะครับ ถูกไหมวะเฮ้ย แล้วก็ขอจบไปกับการรีวิว ไรท์วอต Kamen Rider Zi-O นะครับ ก็ไม่ถูกอีก ผมก็ขอจบไปกับการรีวิว ไรท์วอต Kamen Rider Knight Survive นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Complete.